สวัสดีครับ กลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้อาร์มจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาทำเมนูอาหารทอดยอดฮิตครับ นั่นก็คือเมนูทอดมันกุ้งนั่นเอง เมนูทอดมันกุ้งนะครับสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เด็กๆเนี่ยชอบทานกันมากๆเลยนะครับ แต่คุณสาวๆสิครับอาจจะไม่ชอบทานเมนูนี้ เพราะว่าตัวทอดมันกุ้งเนี่ยครับจะต้องใช้น้ำมันทอดค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกได้ว่าทอดให้อร่อยเนี่ยต้องทอดน้ำมันท่วมเท่านั้นนะครับอ่ะแต่วันนี้ครับปัญหานี้จะหมดไปด้วยเครื่อง Philips Airfryer นะครับหม้อทอดอากาศที่ไม่ใช้น้ำมันในการทอด แถมยังรีดน้ำมันออกจากตัวอาหารด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเพื่อสุขภาพของเรานั่นเอง โดยเครื่องตัวนี้นะครับจะใช้เทคโนโลยี Rapid Air Technology นะครับ เป็นการทอดโดยใช้อากาศแทนน้ำมันนั่นเอง สำหรับวิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมเมนูทอดมันกุ้งนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ กุ้งสดนะครับ วันนี้อาร์มแกะเปลือกออกหมดเลยนะครับ เอาหัวออก ผ่าหลัง เอาเส้นดำกลางหลังออกนะครับ คุณผู้ชมเลือกเป็นกุ้งขาวก็ได้นะครับ ต่อไปครับ เกล็ดขนมปังนะครับ เกล็ดขนมปังนี่ก็ให้เลือกเป็นเกล็ดใหญ่ๆหน่อยนะครับ เวลาเรา คลุกเอาทอดมันกุ้งเนี่ยคลุกกับตัวเกล็ดขนมปังนี่ก็จะทำให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ แป้งทอดกรอบครับ มันหมูมันหมูนี่ให้เลือกใช้เป็นมันหมูแข็งนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวทอดมันกุ้งของเราเนี่ยเหนียวมากยิ่งขึ้นนะครับ ไข่ไก่ครับ รากผักชี รากผักชีนะครับ ก็ต้องเอใช้โคนต้นด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้ตัวทอดมันกุ้งของเราเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้น กระเทียมครับ ซีอิ๊วขาว เกลือป่น พริกไทยขาวป่น สำหรับอัตราส่วนผสมนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot ที วี ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำทอดมันกุ้งกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใส่ตัวรากผักชีกับ กระเทียมลงไปก่อนนะครับ ถ้าขาดสองตัวนี้ไปทอดมันกุ้งของเราก็จะไม่หอมนะครับ อ่ะ เราบดนะครับ ตัวนี้ก่อน อ่า ใช้เลย โอเค ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ตัวกุ้งนะครับลงไปนะครับ เคล็ดลับในการทำทอดมันกุ้งให้อร่อยนะครับ เราจะต้องเอ่อนำกุ้งนะครับไปเคล้ากับตัวแป้งมันสำปะหลังก่อนนะครับ จากนั้นก็ล้างแล้วก็ซับให้แห้ง วิธีนี้นะครับจะทำให้กุ้งของเรานะครับเหนียวแล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า เราใส่กุ้งลงไปเลย จากนั้นตามด้วยมันหมูนะครับ แล้วเราก็ปั่นทุกอย่างนะครับให้ละเอียดเนียนกันไปเลย นะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้นะครับ กุ้งที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ไปบดกับพวกกระเทียมรากผักชีนะครับ ต่อไปเราจะปรุงรสชาติเพิ่มเติมนะครับ เริ่มจากตัวเกลือป่นนะครับ พริกไทยครับ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ก็จะทำให้ทอดมันกุ้งของเราเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากกระเทียมรากผักชีนะครับ ก็จะทำให้หอม พอเติมพริกไทยนะครับ อร่อยมากยิ่งขึ้นเลย สุดท้ายครับเป็น ซีอิ๊วขาวนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อันนี้เราก็จะเป็นการเช็คนะครับ ว่าตัวทอดมันกุ้งของเราเนี่ยแฉะหรือว่าเหนียวเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็สังเกตจากตอนนี้ได้เลยนะฮะ นวดเข้าไปเลยครับ ยิ่งนวดก็จะยิ่งเหนียว โอเค พอคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะปั้นให้เป็นก้อนๆนะครับ เหนียวได้ที่แล้วครับ โอเค วิธีการปั้นนะครับ เดี๋ยวอาร์มขอ เอามือชุบน้ำนิดนึงฮะ จากนั้นเราก็จะใช้มือนะครับในการปั้นนะครับ วิธีทำก็คือเราจะ หยิบตัว ทอดมันกุ้งนะครับ มาประมาณ ก้อนประมาณสักสองนิ้วได้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็กดให้แบนๆแบบนี้ครับ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ แล้วเราก็ คลุกกับแป้งนะครับ คลุกไว้ก่อน จากนั้นครับ อามลืมตีไข่ อึ๊บ แล้วก็ตีไข่ อพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ ชุบไข่อีกหนึ่งรอบครับ เพื่อให้ตัวทอดมันกุ้งของเราเนี่ยสีเหลืองทองน่ารับประทาน พอชุบไข่แล้วตบท้ายด้วยเกล็ดขนมปังครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ วิธีนี้ก็จะทำให้เกล็ดขนมปังนะครับ ติดตัวทอดมันกุ้งได้ดีมากเลยนะฮะ โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พักไว้ก่อนนะครับ เตรียมทอดนะครับ เดี๋ยวอาร์มขอทำให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาของทอดมันกุ้งที่เราคลุกเกล็ดขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ตรงข้างๆนี้ก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปทอดกันนะครับ อามอยากให้ทุกคนนะครับเห็นตัว หม้อทอดอากาศของเราก่อนนะครับซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะครับซึ่งส่วนแรกจะเป็นตัวตะแกรงนะครับแล้วก็ข้างล่างจะเป็นหม้อเอาไว้รองน้ำมันนะครับในการทอด ซึ่ง วัสดุในการทำตัวหม้อนี้นะครับก็จะทำมาจากโลหะนะครับไม่มีส่วนผสมของพลาสติกนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าปลอดภัยในการทำอาหารแน่นอนนะฮะ เราก็จะคีบตัวทอดมันกุ้งนะครับใส่ลงไปเลย วางลงไปบนตะแกรง ขอใช้มือดีกว่าครับค่อนข้างบอบบาง วางเรียงลงไปเลยนะครับ ถ้าขนาดประมาณนี้นะครับเราก็จะทอดทีละประมาณเก้าชิ้นนะครับ จะพอดีกับขนาดตัวหม้อเลยนะครับ ที่จริงสามารถ ใช้ทำอาหารที่แบบชิ้นใหญ่ๆก็ได้นะครับเพราะว่าหม้อเขาค่อนข้างใหญ่เนาะ อพอใส่ลงไปแล้วนะครับเราก็จะนำเขากลับเข้าไปในเครื่องเลยนะครับเครื่องทอดอากาศของเรา อ่าพอใส่ลงไปนะครับขั้นตอนในการทำงานก็ง่ายมากๆเลยนะครับเริ่มจากเราจะต้องเปิดเครื่องก่อนและเราก็ตั้งอุณหภูมิครับ ซึ่งอาร์มจะตั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ ตั้งเวลาไว้ที่สิบนาที ใช้งานง่ายมากๆเลย แค่นิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับซึ่งทอดมันกุ้งนะครับอาร์มจะใช้เวลาทั้งหมด สิบถึงสิบสาม นาทีขึ้นอยู่กับ ตัวชิ้นของทอดมันกุ้งที่คุณผู้ชมทำด้วยนะครับแนะนำให้ทำที่สิบนาทีก่อนจากนั้นค่อยเปิดออกมาดูนะครับว่าสุกเหลืองดีหรือยังนะครับถ้ายังไม่เหลืองพอนะครับก็นำกลับเข้าไปใหม่แล้วก็เพิ่มตามเวลาที่คุณผู้ชมต้องการได้เลยนะครับโอเคถ้าได้แล้วนะครับเราก็กดสตาร์ทได้เลย อ่าตอนนี้นะครับเครื่องก็ทำงานอยู่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันในการทอดเลยนะครับซึ่งจะทำให้เมนูทอดมันกุ้งของเราเนี่ยเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับเดี๋ยวพอเครื่องนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ โอเคครับตอนนี้นะครับตัว Philips Airfryer นะครับก็จะทำงานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเสร็จแล้วหน้าตาของทอดมันกุ้งจะเป็นยังไง โอเคเสร็จแล้วครับ จะมีเสียงดังอย่างนี้นะครับโอ้ทอดมันกุ้งของเราน่าทานมากเลยครับสีเหลืองทองของแท้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับจะมาจัดลงจานกันดีกว่าเดี๋ยวอามขอย้ายมาฝั่งนี้หน่อยนะครับ โอเคกำลังร้อนๆเลยนะครับ นี่อามใช้แค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับ อ่า โอเค วันนี้อามมีตัวผักกาดหอมนะครับกับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับเอาไว้ทานคู่กับตัวทอดมันกุ้งจะได้อร่อย เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เสิร์ฟตอนร้อนๆนี่เลยครับ คีบลงไปเลย เห็นไหมนะครับ เราไม่ได้ใช้น้ำมันในการทอดเลย อึ๊บ วางแบบ ไม่ต้องห่วงสวยแล้ว เพราะว่าตอนนี้เริ่มน้ำลายเริ่มส่อแล้วนะครับ แบบว่าเกล็ดขนมปังก็กรอบดูสิ หืม น่าทาน โอเค เสิร์ฟเก้าชิ้นนี้ก็จบเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอ มูฟตัวนี้เข้าไปก่อน ชึบ แค่นี้เองครับ เราก็จะได้เมนูทอดมันกุ้งแสนอร่อยของเราแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทอดโดยไม่ใช้น้ำมันนะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถทำอาหารคาวนะครับ ทั้งอาหารหวานได้หมดเลยนะครับ ของคาวก็อย่างเช่นหมูทอดไก่ทอดนะครับ รวมถึงอาหารหวานก็อย่างเช่น ฮันนี่โทสต์นะครับ ขนมขนมยอดฮิตของเราตอนนี้นะครับ รวมไปถึงพวกเค้กเบเกอรี่ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ เรียกได้ว่า Philips Airfryer นะครับ ทอดอร่อยสุขภาพดีไม่ใช้น้ำมันด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ อาร์มขอไปตักข้าวสวยร้อนๆทานคู่กับตัวทอดมันกุ้งก่อนนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ